ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ ພີ່ໆ FC ทุกท่าน ມື້ນີ້ມາພົບມາພໍ້ກັບອອນເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍແລ້ວค่ะ วันนี้เราพบกันเนาะ วันนี้ออนก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของแรงงานลาวที่มาทำงานที่ประเทศไทย ก็คือบ่าวดำนั่นเอง ก็คืออ้ายดำเนาะ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ລົງຄລິບໄປເນາະ ເມື່ອ 2-3 วันที่แล้ว ແລ້ວອອນກໍເຂົ້າໄປເຫັນວ່າເພິ່ນໄດ້ຮັບເງິນເດືອນເດືອນแรกค่ะทุกคน ແບບວ່າຈັ່ງໃດອະ ຄົນໄດ້ຮັບເງິນເດືອນເດືອນแรกอะ ทุกคนเขาก็จะดีใจแม่นบ่ทุกคน ทั้งดีใจเพราะว่าเงินเดือนเดือนแรกเนาะ แบบก็ถามว่ายังไงอะ ก็ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้เนาะ เพราะว่าเงินเดือนเดือนแรกเขาก็ได้ประมาณเท่าไหร่ เกือบหลักหมื่นนะ อันนี้แค่ช่วงทดลองงานนะ อันนี้แค่ช่วงทดลองงานเนาะ ไม่ใช่ว่าทำงานเป็น อันนี้แค่ช่วงทดลองงาน แต่ถ้าเราทำงานเป็นแล้ว ทั้งค่าแรง ค่าแรงก็จะปรับขึ้น แล้วก็โอทีเราก็จะได้เยอะขึ้น ถ้าขยัน ออนบอกเลยเนาะ ถ้าอยู่ประเทศไทย ถ้าเราขยันน่ะ ไม่มีวันอดตายแน่นอน เขาก็จะเขียนหน้าปกบอกว่า ดีใจมากๆ เงินเดือนของเดือนแรกออกแล้วเนาะ แล้วก็เนาะ ก็จะมีพี่ๆ FC เนาะ ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมายก่ายกองเลยเนาะ บอกว่าให้ใช้เงินอย่างประหยัด แบ่งเงินให้สามส่วน โน่นนี่นั่น คือทุกสิ่งทุกอย่างคือมีแต่ผลดีกับแรงงานลาวทุกคนเนาะ การใช้ชีวิตหรือการแบ่งสามส่วนของเงินที่ได้มาเนาะ ที่ได้เงินเดือนมา ไม่ว่าจำเป็นหรือว่าการฉุกเฉินในอนาคตภายภาคหน้าเนาะ แล้วก็การเก็บรักษาก็เหมือนกัน ก็สำคัญ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะเนาะ เพราะว่าทุกวันนี้ร้อยพ่อพันแม่เนาะ เพราะว่าคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจอะ สองคนเนาะ เกือบปาไป 20,000 เนาะ อันนี้แค่ช่วงทดลองงาน ออนบอกแล้วเนาะ การที่เรามาอยู่ประเทศไทย ถ้าเราขยันหมั่นเพียร แล้วซื่อสัตย์ต่องาน แล้วก็ตรงต่อเวลางาน ไม่มีวันที่จะอดตาย แล้วไม่มีวันที่จะไม่ได้เงินเด็ดขาดเนาะ อยู่ประเทศไทย ขอแค่เราเพียงแค่ขยัน แล้วก็ซื่อสัตย์ แล้วก็ทั้งการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ เราพยายามฝึกฝนความรู้ความสามารถ ถ้าเราถนัดอันไหนเราก็ไปงานตรงนั้นเนาะ ออนก็เช่นกัน ออนก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาเหมือนกันเนาะ ออนก็ จากที่ออนทำงานบ้านเนาะ ออนก็ได้มาเปลี่ยนงาน เพราะว่ามาอยู่กับแฟน ออนก็ได้มาทำงานที่โรงงานเนาะ ก็คือโรงกลึง เราก็ต้องศึกษาเรื่องขันน็อตเรื่องอะไร เพราะว่าผู้หญิงเขาก็จะไม่ให้ทำงานหนัก แค่ใส่งานแล้วก็เทงาน แล้วก็ปัด ปัดขี้เหล็กเนาะ มันก็จะมีหลายแบบนะคะ แต่ว่าเราแค่ศึกษาแล้วก็ให้ความรู้ภายใน 1 เดือน แล้วก็ค่าแรงเราก็เพิ่มขึ้นเนาะ อันนี้คือเดือนแรกใครๆ ก็เป็นช่วงทดลองงาน ออนเองก็เหมือนกันเนาะ ช่วงทดลองงาน แต่ว่าช่วงนี้อาจจะนิดหน่อย เพราะว่าช่วงนี้งานหลังสงกรานต์งานมันก็ไม่เข้าเนาะ แต่ว่าเราก็ทำวันหนึ่งก็ 8 ชั่วโมงเนาะ แต่ออนก็ดี โชคดีอย่างหนึ่งนะคะ พี่ๆ FC โชคดีที่ออนได้มาทำยูทูบ แล้วก็ได้พี่ๆ FC ที่สนับสนุนออนเนาะ ที่คอยแบบสนับสนุนเด็กน้อยคนนี้มาตลอด แล้วก็มีรายได้นิดๆ หน่อยๆ พอได้จุนเจือ แล้วก็ภายในอนาคตข้างหน้าเนาะ เราก็ได้เก็บส่วนนั้นไว้ เพราะว่าไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นยังไง เราจะเจ็บป่วยหรืออะไรเนาะ เราก็ไม่รู้ สิ่งสำคัญออนก็จะยึดมั่นในคำสอนของพี่ๆ คนไทยที่สอนออนว่า พยายามเก็บเงินนะ พยายามแบบแบ่งส่วนแบ่งนี้ไว้ในยามฉุกเฉิน แล้วก็ไว้ในฝากให้พ่อแม่ แล้วก็ใช้จ่าย ก็คือสามส่วนนั่นเองเนาะ ที่พี่ๆ คนไทยแนะนำออนมาเนาะ แล้วเนาะทุกคน คือถามว่าอยู่ลาวกับอยู่ไทยอ่ะ ให้คนลาวเลือกทำงานที่ไหนมากกว่ากัน คือทุกคนนะตอบเป็นเสียงเดียวกันคือประเทศไทยเนาะ แล้วก็คือมีระดับที่ 2 ก็คืออันดับ 1 ก็คือมาประเทศไทย อันดับที่ 2 ก็คือไป ส.เกาหลีเนาะ คือก็ไปประเทศเกาหลี แต่ว่าไปแบบถูกกฎหมายเนาะ เพราะว่าปัจจุบันนี้มันก็จะมี ว่ายังไงอะ กรมแรงงานเนาะ เกาหลีที่เขาต้องการคนลาว แต่ก็ต้องสอบให้ผ่านหลายๆ อย่างเนาะ แล้วก็มีค่าเครื่องบินอีกหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ไม่เหมือนที่เรามาประเทศไทยเนาะ เราก็มาค่ารถก็ไม่ถึงหลักพัน ค่ารถก็ไม่ถึงหลักพัน นั่งรถก็ประมาณ นั่งรถจากอุบลราชธานีเนาะ เพราะว่าเราต้องมาขึ้นรถฝั่งนี้ แล้วก็ข้ามฟากมานี้มันก็ไม่ยาก ก็แล้วแต่ใครที่ถนัดหาเงินยังไงเนาะ แต่ว่าสำหรับออนน่ะ ก็จะไม่ได้ไปไหนแหละ จะหาเงินที่ประเทศไทยนี่แหละ จนกว่าชีวิตเราจะหมดเรี่ยวหมดแรงเนาะ เราค่อยกลับไปบ้าน เพราะว่าปัจจุบันนี้เราก็ยังมีแรงที่จะหาเงินอยู่ ก็ขอให้ทุกคนเนาะ ไม่ว่าออนหรือใครๆ แรงงานทุกคน ก็ขอให้สู้ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้า ภายภาคหน้า เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เราไม่รู้ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนาะ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราก็ให้ยึดมั่นในการทำงาน พยายามเรียนรู้สิ่งต่างๆ ให้เข้ากับในชีวิตของเรา ผู้คนขยันหมั่นเพียร ซื่อสัตย์สุจริตเนาะ แล้วสิ่งดีๆ อะไรหลายๆ อย่างเราก็จะตามมา แล้วสิ่งสำคัญเนาะ ออนเห็นพี่ๆ FC เข้าไปคอมเมนต์ในคลิปของดำบ่าวลาว ก็คือพี่ชายเนาะ ก็คืออ้ายนั่นเอง ดำบ่าวลาวไปคอมเมนต์คือหลายคอมเมนต์มากๆ เดี๋ยวออนจะเอาบางส่วนมาอ่านให้พี่ๆ FC ฟังค่ะ ข้อความแรกก็คือคล้ายๆ ว่าเตือนสตินั่นแหละ ก็คือบอกว่าบ่าวดำสาวนี เงินเดือนออกแล้วระวังให้ดี มิจฉาชีพมันเยอะ ไม่ต้องไว้ใจใคร คนหลอกนั้นมีหลายรูปแบบ พ่อแม่ แม่ฝั่งไทยเป็นห่วงจ้า เนาะ ก็เอาหัวใจมาให้เนาะ แล้วก็ดีใจกับบ่าวดำได้รับเงินเดือนแล้ว หลังเลิกงานก็ทำคลิปยูทูบต่อไป ขยันทำโอที ก็มีรายได้เพิ่ม ก็จะมีเงินเพิ่มสะสมไป แบ่งการใช้จ่ายให้ดี พออยู่ได้มีเงินเก็บแล้วจะดีขึ้นเองเนาะ แล้วก็จะมีข้อความอีกบอกว่า บ่าวดำเวลาเงินเดือนออกให้ระวังมิจฉาชีพหรือผู้ขโมยมันมีเยอะ บ่าวดำออกคลิปบอกคนไม่ดี กรุงเทพมีคนสารพัดทั้งคนดีและไม่ดี ให้ระวังมากๆ นะ แล้วก็ข้อความนี้ก็จากเตือนสตินั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็บอกว่า ขออนุญาตออกความเห็นครับ ให้แบ่งเงินเป็นสามส่วนเท่าๆ กัน บวกลบได้ ส่วนแรกเก็บไว้ส่งบ้าน ส่วนสองใช้จ่าย ส่วนสามใช้ฉุกเฉินในแต่ละเดือน โดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บ เอาสักปีละหนค่อยเริ่มใหม่เนาะ แรกๆ อาจจะดูน้อย แต่ไปไม่นานเดี๋ยวเงินส่งกลับบ้านก็จะเพิ่มขึ้นเอง โดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลให้ความสำคัญตรงนี้มากๆ อันนี้ผมดัดแปลงมาจากคำสั่ง ร.10 นานมากๆ แล้ว เคยทำผลดีเลย ลองมาแนะนำดู โอ้ย กราบขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ออนก็ จากที่ออนลงคลิปออนก็ได้ยินคำสอนนี้มาเหมือนกันเนาะ จากพี่ๆ FC เนาะ บอกว่าแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งก็ส่งกลับบ้าน ส่วนที่สองก็ใช้จ่าย ส่วนที่สามก็เก็บไว้ภายในอนาคตข้างหน้า เพราะว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ว่ายังไงอะ มันหลีกเลี่ยงไม่พ้นอยู่แล้วเนาะ และคำสอนนี้ก็มาจากในหลวง ร.9 เนาะ ออนก็ขอนี่ด้วยเนาะค่ะทุกคน ออนก็พอได้ยินมาบ้าง แต่ก็เพิ่งรู้ว่าจากในหลวง ร.9 ที่ท่านสอนมาเนาะ แล้วก็คนไทยก็เอามาสอนพวกเราต่อเนาะ ต้องขอขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ออนก็จะเก็บคำนี้ ออนก็จำมาประมาณเกือบปีแล้วค่ะ จากที่ออนทำยูทูบเนาะ พี่คนนั้นเขาก็สอนว่า ให้เก็บเป็นสามส่วนนะออน เวลาเงินเดือนออก แล้วก็เพราะว่าเวลาฉุกเฉินน่ะ การเจ็บไข้ได้ป่วยมันอันตรายมาก ออนก็เคยอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ แต่ก่อนออนที่ไม่ได้ทำยูทูบ ออนก็ว่ายังไงอะ เป็นเกี่ยวกับผู้หญิงนี่แหละ เกี่ยวกับมดลูกนี่แหละ เอ้ย แบบมันลำบากมาก แล้วเงินเราก็ไม่มีอะ ดีที่แบบเราเบิกนายจ้างได้เดือนหนึ่งเนาะ แล้วก็เอาไปใช้จ่ายในส่วนนั้น เราก็เลยโชคดีไปเนาะ แต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าเราก็ควรเก็บแหละค่ะเนาะ เหมือนพี่ FC ท่านบอกนั่นแหละ เหมือนพี่คนไทยท่านบอกว่าเราก็ควรเก็บ เพราะว่าภายภาคหน้า เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราไม่รู้ว่า อะไรๆ โรคภัยไข้เจ็บอะไรจะมาหาเรา เพราะว่าเราจะได้เอาเงินส่วนที่เก็บนั้นมารักษาตัว แล้วก็ได้มีชีวิตชีวา แล้วก็ทำงานต่อไปเนาะ โอเคค่ะ พี่ๆ FC มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปของออนนะคะ ออนก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC มากๆ เลยค่ะ ที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาตั้ง 3 วันค่ะทุกคน วันนี้ออนก็หยุดงานค่ะ เพราะว่าเป็นวันแรงงานเนาะ ก็ได้หยุดงาน 1 วัน ก็อยู่บ้านค่ะ ไม่ได้ไปไหน อยู่ดาดฟ้า ช่วงนี้ก็ว่ายังไง อากาศร้อนก็ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องประหยัดเนาะ อันไหนที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัด เพราะว่าเรามาหาเงิน เราไม่ได้มาใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่ว่าก็จะมีบางครั้งบ้าง เราไปหาความสุขให้ตัวเอง ไปเดินห้างบ้างอะไรบ้างนิดๆ หน่อยๆ เนาะ เป็นประสบการณ์ของชีวิต โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย